มูมู
จ๋า
วันนี้เราจะไปกินอะไรกันดี
กินอะไรดีอ่ะ
หาอะไรอร่อยแพงๆกินกันดีกว่าเนาะ
กินผู้ไหมล่ะ
เคเดี๋ยวเราฉันเดี๋ยวรถแป๊บนึง ผู้เพออะไร กลางวันหิวข้าว
หิวข้าวใช่ไหม
กินอะไรดีโอย
อ๋อกินอะไรดีอ่ะเนื้อไหมล่ะเนื้อวันนี้เปรี้ยวปากอยากกินเนื้อ
อุ๊ย เธอก็รู้ฉันไม่กินเนื้อฉันกินแต่เนื้อสด
เหรอ เหรอเนื้อสดเหรออืม
ฉันไม่กินหรอกเนื้อไปกินเตี๋ยวเป็ดดีกว่าไหม
อ่ะเตี๋ยวเป็ดเหรอ
ไงดีโอ้เตี๋ยวเป็ดมะ
เตี๋ยวเป็ดเตี๋ยวเป็ดไหนอ่ะ
เตี๋ยวเป็ดร้านติ๋มไง
ติ๋มเหรอ เฮ้ย
ดีนะที่ฉันเบรกทันเนี่ย
โอ้ย เนี่ยมัวแต่คุยนะเธอเนี่ย
ก็เธอนั่นแหละชวนฉันคุย
เออ ก็บอกให้เป็นคุกไว้กินผู้กินผู้ไม่ใช่กินเนื้อกินเนื้ออะไรเงี้ย
โอ้ฉันกินเนื้อที่ไหนแล้วเนี่ยดีนะไม่ชนตูดรถข้างหน้าเนี่ย
เออ เออ
อีกรถข้างหน้าก็เบรกกระทันหันฉุกเฉินอีก
เออเนี่ยเขาตัดหน้าเราเนี่ยใครผิดใครถูกไม่รู้นะแต่ประกันเธอล่ะ
ใช่ นั่นน่ะสิ โอ้ยฉันทำไปเรียบร้อยแล้วไม่ต้องห่วงก็วันนั้นไงที่เราไปทำที่มงคลออโต้เซอร์วิสอะ
เออ อ๋อ
แล้วเราไปทำที่ InsureFriend Broker กันไว้ไง
อ๋อ
ฉันทำชั้นหนึ่งเลยนะ
เหรอชั้นหนึ่งใช่ไหม
ใช่
อืม
สบายใจได้แต่ก็มันก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นเนอะถ้าเกิดขึ้นน่ะ
อืม
แต่ที่นี่เขาดูแลดีนะเราว่าใช่ใช่
ใช่ไหมน้องเขาน่ารักนะที่เนี่ยอืม
ใช่ใช่เอาตกลงกินอะไร
อืมอ่ะแล้วแต่เธอแล้วกันฉันยังไงก็ได้อืม
ได้ได้ได้ โอ้ไม่ต้องชวนคุยแล้ว
แต่แบบเมื่อกี้ไม่เอาแล้วนะ
ไม่เอาไม่คุย
ดีนะที่มีประกันเธอเนี่ย
ใช
อืม่แต่อินชูเฟนแน่นะ
ทำไว้ที่
เหรอ
InsureFriend Broker
เหรอ
เรื่องประกันภัยไว้ใจเพื่อนคนนี้ได้เลย
จริงนะ
จริง
โอเค
ชั้นหนึ่ง
ชั้นหนึ่งเลยใช่ไหม
ใช
อ่ืม
แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าถ้าเธอไม่มีตังค์ทำชั้นหนึ่งก็มีชั้นสามติดไว้ก็ได้นะ
อืม ได้ข่าวว่าเขามีผ่อนด้วยนี่
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหม
วันนั้นฉันแอบถามผ่อนไม่ต้องใช้บัตรเครดิตด้วยนะ
เออ ใช่ไหมน่ารักมากเลยอ่ะ
0% 6 เดือน
0% 6 เดือน
ถูกต้อง
พระเจ้า
จ่ายแค่เดือนงวดแรกไปก่อน
อือฮึ
คุ้มครองทันทีเลยนะ
อืมน่ารักมากเลยอ่ะ
เฮ้ยร้านติ๋มอยู่ตรงไหนเนี่ยเราเลยหรือเปล่าวะ
ร้านติ๋มเหรอเอ้า
อืม อยู่ตรงไหนโอ้ข้างหน้าข้างหน้าโอเคโอเค
GP ไหม GP ไหม
เอาไม่ต้องถึงแล้วโอเคนะตกลงประกันภัยฉันมี
อืม
แล้วขากลับไม่ต้องชวนคุยนะกินอิ่มแล้วก็หลับหลับไปนอนไป
<laughs>
โอเคตามนั้นแล้วเดี๋ยวเราไปกินเตี๋ยวกัน
อ่ะ โอ้ยอย่างนี้เราต้องขอบคุณ InsureFriend นะอ่ะ love love เร็ว love love
love love ขอบคุณ InsureFriend Broker นะคะ
ขอบคุณอินชูเฟนเบอร์เกอร์จ้า love love จ้า
มีไว้สบายใจกว่าเยอะ
ถูกต้องครับผม
เชื่อมูมูกับกะทิใช่ไหมมูมู
ใช่แล้ว
มีไว้สบายใจกว่า อย่าลืมนะคะเจอกันที่มงคลออโต้เซอร์วิส
เรื่องประกันภัย
ไว้ใจเพื่อนคนนี้ มงคลออโต้เซอร์วิส
เออมาที่เดียว
จบครบ
ครบทุกบริการ
ทุกบริการอย่างแน่นอนค่ะไปกินเตี๋ยวกันดีกว่าแล้วเดี๋ยวเจอกันที่มงคลนะคะ
โย่ หิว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  จ้า
บ๊ายบา ย
โหยรถเธอดีนะมีเครื่องทำความร้อนนะ
ใส
ให้ฉันดูแลเธอรักเธอได้ไหม ให้ฉันเป็นเพื่อนเธอเมื่อเเธอเหงาใจไม่ต้องกลัว จะไม่ไปไหน จะไม่ทำให้เธอเจ็บอีกเหมือนเคย จะดูแลอย่างดี